สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาไกลนิดนึงนะครับผมแต่ว่ายังอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษ ก็ค่อนข้างจะอ่านยากนะครับ อาจจะอิงกับภาษาสันสกฤตหรือภาษาบาลีไม่แน่ใจนะครับ ที่นี่นะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับอยู่ใน ความครอบครองหรือว่าดูแลนะครับของกรมชลประทานนะครับ ก็มีการกำหนด ทั้งเวลาเข้าออกนะครับแต่ละวัน6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มแล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายนะครับ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะครับ ส่วนหนึ่งของที่นี่นะครับเป็นอยู่ ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ หรือพื้นที่มรดกโลกนะครับ เขาใหญ่ทับลานแล้วก็อีกรวมทั้งหมด5พื้นที่อุทยานนะครับ นู่นนะครับตรงไปถึงสระแก้วทางโน้นนะครับ ไปถึง บุรีรัมย์บางส่วนด้วยนะครับสำหรับพื้นที่ของ มรดกโลกของยูเนสโกนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่ารอเวลาตั้งนานนะครับกว่าจะได้มีโอกาสได้ออกจากรถมาถ่ายสักทีนะครับ เนี่ยนะครับสาเหตุหลักปัญหาใหญ่คือฝนตกครับ จะพาเดินนะครับ ลัดเลาะเลียบเลาะ ไปบนสันเขื่อน ถ้าเป็นช่วงเย็นฝนไม่ตกนะครับทุกคน แถวๆนี้นะครับที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็จะมาเดินออกกำลังกายนะครับสามารถมาเอ็กซ์ไซส์ได้เลยตั้งแต่6 โมงเช้านะครับจนถึง2 ทุ่ม สุดสายตาด้านโน้นนะครับ บริเวณอุทยานแห่งชาติ ทับลานนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับชาวประมงพื้นบ้านมา หาปลา ในบริเวณ ในเขื่อนนี้นะครับ เดินชมบรรยากาศสักนิดหนึ่ง พื้นที่ ด้านล่างนะครับยังมี ความจุเหลือเยอะอยู่นะครับหมายความว่าสามารถที่จะจุน้ำได้อีกเยอะเลยนะครับฉะนั้นหน้าฝนเหลือเวลาอีกเต็มที่ก็1 เดือนนะครับคือกันยายนจนถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับก็ น่าจะพอดีพองามนะครับ ไม่ถึงกับล้นลงไป ข้างล่างนะครับถ้าล้นหมายความว่า <laughs> จะสร้างปัญหากับทางลุ่มน้ำข้างล่างนะครับก็คือ แควสมงนะครับ ซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ไหลไปที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ รวมกับแควหนุมานและแควพระปรงจากสระแก้วนะครับ แควหนุมานนี่มาจาก ทางแก่งหินเพิงเขาใหญ่นะครับ เมื่อไปรวมกันที่บริเวณตลาดเก่าตลาดล่างนะครับ ตลาดร้อยปีกบินทร์บุรีที่เคยนำเสนอนะครับ ก็จะรวมกันเป็นต้นแม่น้ำบางปะกงครับ หรือว่าในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีก็จะเรียกว่าแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ ต้องลงทุนตากฝนลงมาเดินครับ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ภาพนะครับ เพราะว่าอาทิตย์จะตกแล้ว ตอนนี้5 โมงเย็นกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ยัง ส่องแสงอยู่ข้างบนนะครับ แต่ก็ แสงเรืองๆนะครับ <laughs> ไม่ได้เจิดจ้าน เพราะว่าฝนเพิ่งจะผ่านไปนะครับ ทางโน้นครับ ฝนน่าจะ ไหลจากทางนี้อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีไปสู่ พื้นที่ทางสระแก้วนะครับ ทางโน้น อีกไม่กี่กิโลเมตรนะครับ 20-30 บวกลบนะครับ ก็จะถึงตัวอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วครับ พูดถึงชาวประมงพื้นบ้านนะครับ สามารถ ลงมาจับปลาได้ แล้วก็มีตลาด ขายนะครับ ปลาสดด้านล่างนะครับ ก็จะรวมกลุ่มกันเป็นในนามของสหกรณ์ นะครับ ก็มีการเปิด ร้านขายปลาสดข้างล่างนะครับ รวมทั้งการทำ ผลิตภัณฑ์แปรรูป สัตว์น้ำนะครับ จำหน่ายด้วย ถ้าผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะนะครับ สอบถามชาวบ้านได้เลยนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ว่าที่เขาขายปลากันอยู่ตรงไหนนะครับ ทั้งปลาสดปลาตากแห้งต่างๆ รวมทั้งนะครับไฮไลท์ก็คือร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารพื้นบ้านราคาย่อมเยานะครับ จะกินต้มยำ แกงเผ็ดต่างๆได้เลยนะครับ ข้างบนเป็นบริเวณ ที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับ จะเห็น ก้อนเมฆนะครับ เรี่ยอยู่ตามยอดไม้สวยงามนะครับในหุบเขา เสียงสั่นเพราะว่าหนาวนะครับ ออกมาจากรถก็มาเจอข้างนอกก็หนาวกว่าอีก อากาศดีมากครับ เหมาะแก่การ exercise อย่างที่ว่านะครับ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ สามารถขึ้นมาออกกำลังกายนะครับ ได้ทุกวันเลยนะครับ มีข้อกำหนดเขียนไว้ชัดเจน แต่ที่ห้ามก็คือห้ามค้างคืนนะครับ ห้าม พักแรม ห้ามกางเต็นท์อะไรต่างๆนะครับ ก็เขียนไว้ชัดเจนเช่นเดียวกัน สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ทางเข้าจะมี เจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ เสียดายกล้องไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสายตาจริงๆมองนี่สวยมากครับ อารมณ์เดียวกับเราอยู่บนเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ที่ กาญจนบุรีนะครับ อารมณ์นั้นเลยนะครับ มองไปนู่นครับสุดสายตา ประมาณแบบนั้นนะครับ ด้านล่างที่เราขึ้นมานะครับ ขับรถลง อ้อมจากข้างล่างนะครับ อ้อมทางนู้นครับ ซ้ายไปขวาตามทางที่มองเห็นนี่นะครับ ทางนี้ครับ ก็จะขึ้นมาเจอป้ายนี้ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดาเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ตรงกับภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ อ่านยากสักนิดนึง หนาวครับทุกคน <laughs> ถ้าหน้าหนาวนี่สบายเลย ไม่ต้องขึ้นเหนือให้ยากนะครับ เขื่อนห้วยสมงนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเขื่อนสุดท้ายของพ่อนะครับ รัชกาลที่ 9 ได้พระราชดำริไว้นะครับ ว่าให้จัดสร้างเขื่อนนี้เพื่อที่แก้ไขปัญหานะครับ ความแห้งแล้งนะครับสำหรับลุ่มน้ำข้างล่างในหน้าแล้งนะครับ แล้วก็เพื่อแก้ปัญหาน้ำหลากในช่วงฤดูฝนนะครับ ปกติแล้วเราจะทราบข่าวนะครับ ครั้งสุดท้ายจริงๆที่จำได้ก็คือปี 2556 นะครับ บริเวณตลาด เทศบาลกบินนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ น้ำท่วมหนักเลยนะครับ 2 เมตรกว่าเกือบ 3 เมตรนะครับ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เราได้ทราบข่าวการ เกิดอุทกภัยในเขตอำเภอกบินบุรีนะครับ ซึ่งเป็นลุ่มน้ำของ ห้วยสมงนะครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากที่นี่ หลังจากนั้นมีการก่อสร้างเขื่อน ห้วยสมงนี้นะครับ และเสร็จสิ้นใน 4-5 ปีหลังจากนั้นนะครับราวๆปี น่าจะ 60 ได้ น้ำไม่ท่วมอีกเลยครับ น้ำไม่ท่วมกบินบุรีอีกเลยนับจากนั้น เพราะว่ามีระบบการจัดการน้ำที่นี่นะครับ กักเก็บไว้แล้วก็ปล่อยลงตามสัดส่วนนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับพื้นที่ด้านล่างนะครับ นับว่าเป็นประโยชน์มหาศาลเลยนะครับกับ ประชาชนนะครับในเขตพื้นที่อำเภอนาดีอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงรวมทั้งตัวอำเภอเมืองปราจีนบุรีด้านล่างด้วยนะครับ น้ำไม่ท่วมนับจากนั้นเป็นต้นมาหลังจากเขื่อนนี้ สร้างเสร็จนะครับ เขื่อนสุดท้ายของพ่อนะครับของรัชกาลที่ 9ถ้าผ่านมาทางนี้เชิญแวะนะครับ อากาศดีมากท่องเที่ยวได้ทุกฤดูเลยครับ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ แวะขึ้นมาได้เลย ขับรถได้สะดวกนะครับ จอดตรงนั้นครับ ตรงหน้าป้ายนะครับ ป้ายขาวๆนั่นนะครับ เป็นลานจอดรถเป็นรูปวงกลมเหมือน ที่จอดฮอนะครับ ถ้ามองจากภาพมุมบนก็จะเป็นวงกลม ขอบคุณทุกคนครับจากเขื่อนห้วยสมงนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ หรือว่าชื่อเป็นทางการคืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับ ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ภาคตะวันออกประเทศไทยครับ